Hello student, welcome back to my class with me, Teacher ปริศนาจตุรปา สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะเรียนเรื่องของ uncountable nouns uncountable nouns ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English Club Grammar Practice four ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ เนื้อหา Unit two Uncountable Noun ข้อที่ หนึ่ง นักเรียนรู้จัก uncountable nouns ข้อที่ สอง นักเรียนสามารถบอกปริมาณหรือจำนวนของ uncountable nouns ได้ และข้อที่ สาม นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูเนื้อหากันเลยนะคะ Uncountable nouns are name of things that we cannot count. Uncountable nouns are name of things that we cannot count. คำนามที่ไม่สามารถนับได้ หรือยากที่จะนับนั่นเองค่ะ Example: juice, juice, sugar, sugar, butter, butter, paper, paper เอาละค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำศัพท์ตัวอย่างที่คุณครูยกให้นักเรียนดูนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น juice, sugar, butter หรือ paper นะคะ We cannot count นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถนับคำนามเหล่านี้ได้ค่ะ ถ้าหากน้ำผลไม้ไม่ได้อยู่ในภาชนะ เราก็ไม่สามารถนับได้ว่าน้ำผลไม้นั้นมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ หรือแม้กระทั่งน้ำตาลค่ะ หากเราเทน้ำตาลลงบนโต๊ะ หรือลงบนพื้น ไม่ได้อยู่ในภาชนะ เราก็ไม่สามารถนับได้นะคะว่าน้ำตาลเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ หรือแม้แต่เนยค่ะ butter เนยนะคะ เราก็ไม่สามารถนับได้นะคะว่าเนยมีจำนวนเท่าไหร่ หรือเมื่อเราไปละลายนะคะผ่านความร้อน มันก็ยังเป็นเนยอยู่ เราก็ไม่สามารถที่จะนับได้นะคะว่าเรามีจำนวนเนยหรือ butter เท่าไหร่นะคะ กระดาษค่ะ กระดาษก็เช่นกันค่ะ ตอนนี้นักเรียนเห็นเป็นกระดาษเป็นแผ่นๆใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่เมื่อเราฉีกมันออกเป็นชิ้นเล็กๆ มันก็ยังเป็นกระดาษอยู่ดี จนเราไม่สามารถนับได้ว่ามันมีเท่าไหร่นั่นเองนะคะคำเหล่านี้จึงจัดอยู่ในกลุ่มของ uncountable nouns นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูเนื้อหาทีละข้อๆนะคะว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ uncountable nouns นะคะ อันดับแรกค่ะ uncountable nouns ส่วนใหญ่จะเป็นพวก solid หรือ gas นะคะ ก็คือพวกที่เป็นของเหลวนะคะ หรือเป็นแก๊สนั่นเอง ซึ่งเราไม่สามารถนับได้นั่นเองค่ะ หากสิ่งเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ เช่น water water น้ำเปล่า milk milk นม coffee coffee กาแฟ ink ink หมึก เห็นไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ เพราะมันอยู่ในรูปของของเหลวและก็แก๊สนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบที่สองนะคะ ดูยังไงคะมันถึงจะเป็น uncountable nouns ก็คือ the nouns that cannot count the nouns that cannot count ก็คือคำนามที่เราไม่สามารถนับเป็นจำนวนได้นั่นเองค่ะ มันอาจจะมีจำนวนก็จริงนะคะ แต่มันมีมากจนเราไม่สามารถนับได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ rice rice ก็คือเม็ดข้าวนั่นเองค่ะ เม็ดข้าวนะคะ ถ้าหากเรามานำมาเทรวมกัน หรือกองไว้บนพื้นหรือบนโต๊ะ เราไม่สามารถนับเป็นเม็ดๆได้นะคะ มันมีมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ หรือแม้แต่ salt salt เกลือนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะนับจำนวนได้นะคะว่ามีเท่าไหร่ Pepper pepper พริกไทยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะนับได้นะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่เช่นกันค่ะ แล้วก็ sand sand เม็ดทรายนั่นเองค่ะ เป็นคำนามที่เราไม่สามารถนับได้นะคะ มันอาจจะมีจำนวนก็จริงค่ะ แต่มันมากเกินที่เราจะนับนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูคำนามที่เราเรียนรู้กันมานะคะ ประเภทที่สามก็คืออาหารนะคะ ส่วนใหญ่อาหารจะอยู่ในรูปของ uncountable nouns นะคะ ก็คือคำนามนับไม่ได้นั่นเองนะคะ อันได้แก่ meat meat เนื้อนะคะ เนื้อนี้เราไม่สามารถนับได้นะคะ เพราะหากเราแบ่งชิ้นออกเป็นส่วนเล็กๆเล็กๆ เราก็ยังเรียกชิ้นส่วนเล็กๆนี้ว่าเนื้ออยู่ดีนะคะ หรือนำไปบดเช่นกัน เราก็ยังเรียกว่าเนื้ออยู่ดีนะคะ bread bread ขนมปังค่ะ ขนมปังก็จัดอยู่ในคำนามประเภท uncountable nouns นะคะ ไม่สามารถนับได้เช่นกันค่ะ หรือ cheese cheese นะคะ คล้ายๆกับ butter เนยนะคะ เมื่อมันหลอมละลายแล้วมันก็ยังเป็นชีสอยู่ มันก็ไม่สามารถที่จะนับได้เช่นกันค่ะ ว่ามีกี่ชิ้น มีกี่ส่วน มีกี่อันนะคะ Cake cake เค้กนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำนามนับไม่ได้เช่นกันค่ะ และอีกประเภทหนึ่งนะคะที่จะเป็นคำนามนับไม่ได้นั่นก็คือพวก minerals แล้วก็ metal นะคะ ก็คือพวกแร่ธาตุหรือโลหะต่างๆนะคะ ที่เราไม่สามารถจะนับมันได้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น wood wood ไม้นั่นเองนะคะ แบบนี้เราก็เรียกว่าไม้นะคะ อยู่เป็นต้นมีชีวิตเราก็เรียกว่าไม้ใช่ไหมคะ พอเราสไลด์ออกมาเป็นแผ่นเล็กๆ เราก็ยังเรียกว่าไม้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะจำกัดจำนวนได้นะคะ เราจึงกำหนดให้มันเป็น uncountable noun นั่นเองค่ะ อีกชนิดหนึ่งก็คือ gold gold ตัวนี้ก็คือทองนะคะ ทองเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะคะ ทองก็ไม่สามารถที่จะเป็นจำนวนที่นับได้นะคะ และก็ paper paper ก็คือกระดาษนั่นเองนะคะ กระดาษก็ถือว่าเป็น uncountable nouns นะคะ ไม่สามารถนับได้เช่นกันนะคะ เราสามารถแบ่งหรือฉีกมันออกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆกองรวมกัน เราก็เรียกสิ่งที่เราตัดหรือฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนั้นเรียกว่ากระดาษอยู่ดีนะ จนเราไม่สามารถนับได้เช่นกันนั่นเองนะคะ เอ แล้วถ้าหาก uncountable nouns คำนามที่นับไม่ได้ เราต้องการให้มันนับได้ เราจะทำยังไงนะคะ How to counting uncountable nouns นะวิธีการนับจำนวนของคำนามที่นับไม่ได้ เรามีวิธียังไงนะคะ วิธีแรกค่ะ วิธีแรกก็คือ เราจะต้องบอกคุณสมบัติหรือลักษณะของคำนามนับไม่ได้นะคะ เช่นคำนามที่เรามีอยู่นั้นหรือเห็นอยู่นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร อาจจะเป็นก้อนนะ เป็น เป็นแท่งนะคะ เป็นแท่ง เป็นชิ้นส่วนนะคะ หรือจะอยู่ในภาชนะที่เป็นแก้วนะ เป็นแก้ว หรือจะอยู่ในภาชนะที่เป็น เป็นขวดแบบนี้ก็ได้นะคะ คือการบอกคุณสมบัติหรือลักษณะของมันนะคะ หรืออันที่สองค่ะ บอกปริมาณนะ บอกปริมาตรหรือการชั่งวัดนะคะว่าคำนามนับไม่ได้นั้น มันมีจำนวนเท่าไหร่นะ มีปริมาตรเท่าไหร่นะ นับเป็นจำนวนชั่งวัดเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการนับคำนามนับไม่ได้นะคะ ให้สามารถนับได้นั่นเองนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ ก็คือการเติมลักษณะนามหรือคุณสมบัติของคำนามนับไม่ได้ลงไปนะคะ ว่ามันมีลักษณะเป็นเป็นชิ้นนะคะ เป็นก้อน เป็นแท่ง หรือว่ามันเป็นขวดนะ หรือว่ามันเป็นเป็นชามนะคะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ คำแรกค่ะ a piece of a piece of เป็นชิ้นเป็นแผ่นนั่นเองนะคะ คำที่สองค่ะ a bar of a bar of ก็คือมีลักษณะเป็นเป็นแท่งเป็นก้อนนะคะ และต่อไปค่ะ a bottle of a bottle of ก็คือมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขวดนะคะ เป็นขวด a cup of a cup of ก็คือเป็นถ้วยนะคะ เป็นถ้วย เป็นแก้วที่มีหูจับนั่นเองนะคะ a bowl of a bowl of ก็คือมีลักษณะเป็นชาม เป็นถ้วยนะคะ แล้วก็ a glass of a glass of ก็คือเป็นแก้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ รูปภาพแรกค่ะ กาแฟใช่ไหมคะ coffee ทีนี้ coffee อยู่ในภาชนะนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องนับได้นะคะ นับได้เราก็จะใช้ a cup of coffee a cup of coffee นะคะ กาแฟหนึ่งถ้วยนะคะ รูปภาพที่สองค่ะ คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตในความเป็นจริงไม่สามารถนับได้นะคะ เมื่อเราทานขณะที่มันแข็งอยู่ มันก็เรียกว่าช็อกโกแลตนะคะ เราละลายให้มันกลายเป็นของเหลว มันก็กลายเป็นช็อกโกแลตอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถนับได้ เราก็ต้องใส่ลักษณะนามของมันเข้าไปนะคะ เป็น a bar of chocolate a bar of chocolate นั่นเองนะคะ ต่อไปรูปภาพที่สามนะคะ เป็นอะไรคะ ใช่ค่ะ Is this a bread ก็คือขนมปังนะคะ ขนมปังค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นก้อนๆใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะนับออกมานะ นับยังไง เราก็จะนับออกมาเป็นชิ้น หรือออกมาเป็นแผ่นนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้คำว่า a piece of นะคะ a piece of แต่ในรูปภาพค่ะมันมีมากกว่าหนึ่งนะ มันมีจำนวนทั้งหมด สาม แผ่นด้วยกันนะคะ เราก็จะใช้ว่า a เอ่อ เราก็จะใช้ว่า three pieces of bread three pieces of bread ขนมปังสามแผ่นนั่นเองค่ะ การนับคำนามนับไม่ได้ให้นับได้ในแบบที่สองนะคะ ก็คือการใส่ปริมาตรหรือการชั่งวัดเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิตร เป็นช้อนชา เป็นกิโลกรัม หรือเป็นกรัมนะคะ เช่น a kilogram a kilogram นะ a kilogram of นะคะ หรือ a teaspoon of a teaspoon of ก็คือ หนึ่งช้อนชานะคะ หรือเป็น a liter of นะคะหนึ่งลิตรอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเป็น a gram of นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ รูปภาพแรกค่ะ เป็นรูปภาพของอะไรนะ ค่ะ ช้อนนะ เป็นลักษณะของช้อนนะคะ ช้อนชานะคะ A teaspoon of sugar a teaspoon of sugar น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนั่นเองค่ะ หรือรูปนี้ค่ะ A liter of milk a liter of milk ก็คือนมจำนวนหนึ่งลิตรนั่นเองค่ะ และรูปภาพที่สามค่ะ A kilogram of rice a kilogram of rice ข้าวหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ในถุงนี้มีจำนวนหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ รูปแบบการทำคำนามนับไม่ได้ uncountable noun ให้เป็นนามนับได้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสังเกตง่ายๆกันนะคะว่าเอ๊ะเราจะสังเกตยังไงว่ามันเป็น uncountable nouns นะคะ วิธีง่ายๆค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ uncountable nouns นามนับไม่ได้จะไม่เติม article a และ an หน้าคำนามตัวเองนะคะ จะไม่เติม article a และ an นะคะ หรือจะไม่มีการเติม s หรือ es ท้ายคำนามนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ คำนี้ค่ะ a coffee a coffee ถูกไหมคะ ไม่ถูกใช่ไหมคะถูก Coffee เป็นนามนับไม่ได้จะไม่มี a นั่นเองนะคะคำที่ถูกต้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ coffee มาดูคำที่สองนะคะ sugars sugars ถูกไหมคะ นามนับไม่ได้เขียนแบบนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกค่ะ นามนับไม่ได้ เราจะไม่เติม s หรือ es ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ sugar sugar เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เรามักจะใช้ some นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เพื่อบอกปริมาณว่ามันมีปริมาณจำนวนหนึ่งนะคะ เช่น there is some water there is some water มีน้ำอยู่จำนวนหนึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนลองไปฝึกใช้และสังเกตดูในแต่ละประโยคกันนะคะ เอาละค่ะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นหลังจากเรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ Let's start to do the exercise one Unit two นะคะ ให้นักเรียนเปิดเอกสารประกอบการเรียนนะคะ ไปที่ Unit two นะคะ เรื่องของ Uncountable Noun นะคะ นักเรียนจะเห็นแบบฝึกหัด Exercise one อยู่นะคะ Underline the uncountable nouns in the brackets ให้ทำไงคะ underline ขีดเส้นใต้นะคะ คำนามนับไม่ได้นะคะ ที่อยู่ในวงเล็บนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณครูจะช่วยอธิบายนะให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ Missus Shin bought a packet of bought a packet of นะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ซื้อนะคะ ซื้ออะไรคะ a packet of ซื้ออะไรเราไปดูคำศัพท์ในวงเล็บค่ะ มีคำว่า sugar กับ sweets นะคะ sugar ก็คือน้ำตาลค่ะ ส่วน sweets ก็คือพวกขนมหวาน อาจจะเป็นลูกกวาดก็ได้นะคะ packet of นะคะจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งถุงหนึ่งแพ็คนั่นเองนะคะ จะซื้ออะไรดีคะ ที่ใช้กับการบอกปริมาณ การบอกลักษณะนามและตามด้วย of ก็ต้องใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งคำนามที่นับไม่ได้ก็คือ sugar sugar น้ำตาลนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ The water or water in the glass is cold. The water or water in the glass is cold. อะไรคะที่อยู่ในภาชนะที่เป็นแก้วนะคะ แล้วก็มีความเย็นนะคะ มาดูค่ะคำศัพท์ในวงเล็บมีคำว่า water กับ water นะคะอ่าถูกต้องค่ะ ก็จะต้องเป็นอะไรคะ เป็นน้ำนั่นเองค่ะ เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ water นะคะ เป็นคำนามนับไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ Buy me some butter or buttons please. Buy me some butter or button please นะคะ ซื้อสิ่งนี้ที่อยู่ในวงเล็บให้ฉันหน่อยสิจำนวนหนึ่งนะคะ มีคำว่า some อยู่ some ใช้กับคำนามที่นับได้และนับไม่ได้เหมือนกันหมดนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ โจทย์เขาบอกให้เราขีดเส้นใต้คำนามที่นับไม่ได้นะคะ คำนามที่นับไม่ได้ เราสังเกตจากการไม่เติม s ท้ายคำนาม แล้วก็ไม่มี a หรือ an นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามเราก็จะได้คำว่า butter butter ที่แปลว่าเนยนะคะ ส่วนตัวที่สองไม่สามารถขีดเส้นใต้ได้นะคะ เพราะว่ามันเติม s นั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ The lorry is carrying carrying stone or sand to the factory นะคะ The lorry ก็คือรถเข็นรถลากนั่นเองนะคะกำลังบรรทุกบรรทุกอะไรสักอย่างนะคะ ไปที่ factory factory ก็คือโรงงานนะคะ บรรทุกสิ่งของที่นับไม่ได้ค่ะ ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อคำที่สองนะคะ sand sand นะคะ สังเกตได้ว่า sand นะคะ ไม่ได้เติม s ไม่มี an article นำหน้า เพราะฉะนั้น sand จึงเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ในความหมาย sand ก็คือทรายนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ I bought some I bought some ฉันซื้ออะไรสักอย่างนะคะจำนวนหนึ่ง flour หรือ flowers yesterday ซื้ออะไรคะ ที่มันเป็นคำนามนับไม่ได้ อ้าวถูกต้องค่ะนักเรียนสังเกตจากตัว s นะคะที่อยู่ท้ายคำนามนะคะ ถ้าหากเป็นคำนามนับไม่ได้ เราจะไม่มีการเติม s หรือ es นะคะ ข้อที่ห้าเราก็จะตอบตัวแรกค่ะ flour นะคะ ก็คือแป้งนั่นเองนะคะ แป้งที่ใช้ทำขนมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า พอจะเข้าใจบ้างแล้วใช่ไหมคะ สังเกตง่ายๆค่ะก็คือมันจะมีจำนวนที่บอกลักษณะนามนะคะ หรือมันมีจำนวนที่ใช้กับ some หรือสังเกตได้อย่างชัดเจนก็คือคำนามนับไม่ได้จะไม่เติม s หรือ es แล้วก็จะไม่มี a และ an นำหน้าคำนามนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาต่อในข้อที่หกนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ The wall is made of The wall is made of planks หรือ wood นะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่รู้คำศัพท์เลย นักเรียนจะทำยังไงคะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ คุณครูบอกบอกไปแล้วนะคะในคลิปว่า ถ้าหากเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ จะไม่มีการเติม a และ an หน้าคำนาม สอง จะไม่มีการเติม s หรือ es ท้ายคำนามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบก็คือคำว่า wood wood ไม้นั่นเองค่ะ กำแพงนี้ถูกทำมาจากไม้นะคะ ส่วนคำว่า planks ไม่ใช่คำนามนับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นยังไงคะ มันเติม s นั่นเองค่ะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ The naughty boy put glue or insects on his sister bag. The naughty boy put glue or insect on his sister bag. เด็กผู้ชายใส่อะไรไม่รู้ลงไปในกระเป๋าพี่นะคะ กระเป๋าพี่สาว ซึ่งสิ่งที่ใส่จะต้องเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เป็น uncountable noun นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนข้อที่ หก เลยนะคะ คำนามนับไม่ได้จะไม่มีการเติม s หรือ es ท้ายคำนาม คำตอบจึงเป็น glue ที่แปลว่ากาวนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ insect มี s เราไม่ใช้นะคะ ต่อไปข้อที่ แปด ค่ะ The out the apple or meat from the freezer. ให้นำ apple กับเนื้อออกมาจากตู้เย็นนะคะ นามนับไม่ได้ข้อนี้ง่ายมาก คำตอบก็คือ meat นะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ The man put the stack of stick or paper on the table นะคะ Put the stack of ก็คือ stack of ก็คือมีลักษณะเป็นแพ็คนะคะเป็นห่อนั่นเองนะคะ วางไว้บนโต๊ะนะคะคำนามนับไม่ได้จะไม่มีการเติม s หรือ es ท้ายคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบคำว่า paper paper นะคะ ผู้ชายได้วางกระดาษหนึ่งห่อไว้บนโต๊ะนั่นเองนะคะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ สิบ The bird flew away from the The bird flew away from the smoke or nest นะคะนกมันบินหนีอะไรคะ บินหนี หรือบินออกจากอะไรนะคะ ที่เป็นนามนับไม่ได้นะ Smoke ก็คือควันนะคะ gas นั่นเองนะคะ ส่วน nest ก็คือรังนะคะ รังของนกนะคะ มันก็ควรจะบินหนีคำนามนับไม่ได้ก็คือคำว่า smoke ควันหรือกลุ่มควันนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เสร็จแล้วแบบฝึกหัดที่ หนึ่ง ทั้งหมด สิบ ข้อ ทำได้ทุกคนนะคะ และอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหา การใช้ uncountable noun คำนามนับไม่ได้ ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในสัปดาห์นี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สัปดาห์นี้มีแค่นี้นะคะ uncountable noun นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ See you again. Bye bye ค่ะ.